สำหรับ การประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเรากำลังที่จะประพฤติปฏิบัติ ในช่วงต่อจากนี้ไป เราต้องมาปรับเปลี่ยน วิถีชีวิต ของเรา ให้สอดคล้องกับการปฏิบัติ การดำเนินชีวิต ของคนในยุคปัจจุบัน เราก็จะมีความเร่งรีบ เพื่อให้ทันกับ เหตุการณ์ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเราต้องมีความรีบร้อน ทำให้ ใจของเรานั้นรีบเร่ง ที่จะให้ทันกับเวลา แต่เมื่อเราได้มาปฏิบัติ เราต้องมาอยู่กับตัวเราเองคืออยู่กับกายและใจ เพราะฉะนั้นความเร่งรีบ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาใช้ในการปฏิบัติ ให้ผู้ปฏิบัตินั้น ทำอะไรให้ช้าลง อย่างมีสติ ให้อยู่กับกายอยู่กับใจ และสมาธิเราก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติ ควรที่จะ ฝึกก็คือทำให้เราช้าลง ช้าลงแต่ให้ใจเราอยู่กับสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม ก็คือให้ใจเราอยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้า ให้สติเราระลึกรู้อยู่กับอาการเคลื่อนไหวของเท้า สมาธิก็จะเกิดขึ้น หรือขณะที่เรานั่งสมาธิก็ให้ใจเราอยู่กับ อาการเคลื่อนไหวของท้องเป็นหลัก เมื่อใจเราระลึกรู้ถึงอาการเคลื่อนไหวของท้อง ใจเราก็จะมีสมาธิมากขึ้น โดยขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวอิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโค้งการเหยียดการก้มการเงย การเปิดประตูปิดประตูอย่างนี้เป็นต้น ให้ใจเราอยู่กับอาการคู้อาการเหยียด หรือการรับประทานอาหารอย่างนี้ ใจเราก็จะมีสมาธิมากขึ้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติก็คือไม่ต้องเร่งรีบ ให้เคลื่อนไหวร่างกายให้ช้าลง ให้ใจอยู่กับ อาการที่เรากำหนด ก็จะทำให้สมาธิเกิดการพัฒนา และปัญญาค่อยๆพัฒนาขึ้นโดยลำดับ ประการที่สอง ผู้ปฏิบัติจะต้องพยายาม กำหนด สติ อย่างต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่องหมายความว่าขณะที่เราเดินจงกรมเสร็จ จะไปนั่งสมาธิเราก็ให้มีสติอยู่กับอาการเคลื่อนไหว ในอิริยาบถต่างๆ บางคนเดินจงกรมเสร็จเราก็จะรีบนั่งบ้าง หรือไปเข้าห้องน้ำบ้าง ทำกิจโน้นกิจนี้บ้าง สมาธิก็จะไม่ต่อเนื่อง เพราะนั้นเมื่อสมาธิไม่ต่อเนื่องปัญญาก็จึงไม่เกิด ในเวลาที่เราเดินจงกรมเสร็จจะไปนั่งสมาธิ ก็พยายามรักษาสติสมาธิที่ได้จากการเดินให้ต่อเนื่องไปถึงอิริยาบถของการนั่ง เมื่อเรานั่งเสร็จเราจะลุกขึ้นเดินจงกรมเราก็อาจจะกราบสติปัฏฐานก่อนที่เราจะเดินจงกรม หรือก่อนจะนั่งสมาธิ ถ้าเรามีโอกาสก็พยายามกราบสติปัฏฐานเพื่อที่จะได้ มีสติ สมาธิเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการกำหนดสติอย่างต่อเนื่องก็คือทั้ง อิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย อิริยาบถใหญ่ก็คือยืนเดินนั่งนอนนี่คืออิริยาบถใหญ่ อิริยาบถย่อยคือการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นบางส่วน เช่นการยกมือการโค้งการเหยียดการก้มการเงย นี่เป็นอิริยาบถย่อยๆเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นบางส่วน นั้นเรามีสติ อย่างต่อเนื่องทั้งอิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย หรือในห้องปฏิบัตินอกห้องปฏิบัติ เราก็มีสติกำกับอยู่ตลอด นี่เขาเรียกว่ามีสติต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ เมื่อสติต่อเนื่องก็ทำให้สมาธิ พัฒนาขึ้นและเป็นเหตุให้เกิดปัญญาเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา และที่สำคัญประการที่สาม เวลาปฏิบัติต้องให้ได้ปัจจุบันอารมณ์ วิปัสสนากรรมฐาน เรากำหนดอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน ไม่กำหนดอารมณ์ที่ผ่านมาแล้วคืออดีต หรืออนาคต พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ ผู้ใดเห็นอย่างแจ่มแจ้งในปัจจุบันในที่นั้นๆวิปัสสติแปลว่าเห็นอย่างแจ่มแจ้งในปัจจุบัน นี่คือการปฏิบัติวิปัสสนา ปัจจุบันคืออะไรให้อาการกับการเคลื่อนไหวนั้น และคำบริกรรมสัมพันธ์กันพอดี เช่นเวลาเดินจงกรมเรากำหนดว่าขวาย่างหนอ คำว่าหนอคือการสิ้นสุดของอาการย่าง การเดินจงกรมในระยะที่หนึ่งเรากำหนดว่าขวาย่างหนอ อาการย่างของเท้าเมื่อพ้นจากพื้นไปแล้วพอเท้าสัมผัสพื้นเรากำหนดว่าหนอ ฉะนั้นอาการกับคำบริกรรม ให้สัมพันธ์กันพอดีก็เรียกว่าปัจจุบัน ถ้าเท้ายังไม่ถึงพื้นเราไปกำหนดว่าหนอหรือบริกรรมว่าหนออันนั้นเป็นอนาคต หรือเท้าไปสัมผัสพื้นแล้วเราบริกรรมตามหลังอันนั้นเป็นอดีต สภาวะปัจจุบันคือเท้ากับอาการสัมพันธ์กันพอดีเราก็กำหนดว่าหนอ นั่นคือปัจจุบันอารมณ์ เราจะได้สมาธิหนึ่งขณะเรียกว่าวิปัสสนาคณิกะสมาธิ เพราะนั้นแต่ละขณะแต่ขณะที่เราก้าวย่างแต่ละก้าวสมาธิเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยลำดับ และเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาปัญญา แต่ถ้าเราไม่ได้ปัจจุบันอารมณ์สมาธิก็จะไม่เกิด เราก็จะเป็นอดีตบ้างอนาคตบ้าง ฉะนั้นเวลาปฏิบัติเราต้องพยายามให้ได้ปัจจุบันอารมณ์คณิกะสมาธิก็จะเพิ่มขึ้น และเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาปัญญาให้เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง ฉะนั้นคุณสมบัติหรือลักษณะของผู้ปฏิบัติที่ดี หนึ่งต้องพยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้ช้าลง กว่าที่เราอยู่ตอนเป็น ฆราวาสหรือก่อนที่เราจะบวชนะเราเร่งรีบเพื่อที่ให้ทันกับเวลา แต่พอเวลาเรามาปฏิบัติให้เราอยู่กับตัวเองให้อยู่กับกายกับใจไม่ต้องรีบ ให้ช้าๆยังมีสติ ก็จะเกิดการพัฒนา 2ให้ปฏิบัติอย่างติดต่อและต่อเนื่อง ทั้งอิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย และ3ให้ได้ปัจจุบันอารมณ์ คือการกำหนดวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเราปฏิบัติได้3ข้อนี้ การปฏิบัติ แต่ละขณะเราจะเกิดการพัฒนาขึ้นโดยลำดับ